สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวต้นชั่วโมง NBT สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ รัฐบาลขอเชิญร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาล ชื่อบัญชี หัวใจไทยส่งไปเนปาล เลขที่บัญชี ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หก ธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลค่ะ กระทรวงสาธารณสุขส่งเสริมความเสมอภาคทางเพศและตั้งเป้าลดอัตราการเกิดของหญิงไทยโดยเฉพาะในวัยรุ่น นายแพทย์สมศักดิ์ชุนหรัตน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานการประชุมใหญ่สหพันธ์วางแผนครอบครัวระหว่างประเทศซึ่งจัดโดยสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทยมีตัวแทนองค์กรสมาชิกจาก หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมประชุมเพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาด้านการอนามัยเจริญพันธุ์ทั้งการวางแผนครอบครัวการบริหารอนามัยการเจริญพันธุ์การป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี และเอดส์ การดูแลผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี การส่งเสริมสิทธิอนามัยการเจริญพันธุ์ สิทธิทางเพศ และการส่งเสริมความเสมอภาคทางเพศ โดยเน้นกลุ่มเยาวชน สตรี ผู้ที่อาศัยในพื้นที่ประสบภัยพิบัติหรือภัยสงคราม และแรงงานข้ามชาติ ทั้งนี้การกระทรวงสาธารณสุขไทยจะเน้นสตรีที่อยู่วัยเจริญพันธุ์ อายุระหว่าง สิบห้าถึงสี่สิบเก้า ปี ซึ่งมีกว่า สิบเจ็ด ล้านคน โดยจะทำให้อัตราการเกิดลดลงค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะ ภูเขาไฟในคอสตาริกาเกิดการประทุขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากประทุครั้งใหญ่เมื่อเดือนที่แล้วค่ะ ภูเขาไฟเทเรียบาซึ่งตั้งอยู่ในภาคกลางของคอสตาริกาเกิดการประทุขึ้นมาอีกครั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา การประทุเกิดขึ้นอยู่นานเกือบหนึ่งชั่วโมง โดยภูเขาไฟพ่นเท่าฐานและควันไฟสูง สองร้อย เมตรบนท้องฟ้า เท่าฐานปลิวไปตกในกรุงซานโฮเซซึ่งอยู่ห่างออกไปราว ห้าสิบ กิโลเมตร อย่างไรก็ตามยังไม่มีการประกาศอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ ภูเขาไฟเทเรียบาเพิ่งมีการประทุครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีเมื่อเดือนที่แล้ว ส่งผลให้ต้องอพยพประชาชนที่อาศัยในพื้นที่ใกล้เคียงกับภูเขาไฟออกมา และไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามชมข่าวได้ใหม่ในข่าวภาคเที่ยงเวลาเที่ยงตรง สวัสดีค่ะ
วันนี้ชายแดนใต้เราดีขึ้นแล้ว
ฉันเชื่อความสันติสุขเกิดได้แน่นอน
วันนี้ออกมาขายของแต่ก่อนกลัวเดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้ว
ดีครับ ไม่เครียดไม่กังวลขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับ
วันนี้เรากล้าออกจากบ้าน
ชายแดนใต้ของเราวันนี้ดีขึ้นแล้ว